มีอะไรที่คุณท๊อปกลัวบ้าง
เอ่อ
กลัวแมลงสาบ
กลัว
กลัวแมงมุม
โอ้ไอ้นั่นน่ะกลัวโอ้ไอ้นั่นถามเมียผมได้เลยเจอแมงสาบผมวิ่งหนีคนแรกเลยไอ้ตัวเล็กๆนี่แมง
วิ่งใส่หรือวิ่งหนี
วิ่งหนีครับแมงสาบจิ้งจกตัวเล็กๆอะไรพวกนี้โอ้วิ่งหนีก่อนเลยตุ๊กกงตุ๊กแกวิ่งหนีหมดครับเอกลักษณ์ของมหาบุรุษ
<laughs> มันเป็นอะไรคะนั้น
เป็นน่ากลัวครับคุณปุ๊กผมวิ่งหนีก่อนละเจอแมงสาบภรรยาผมจะรู้ดี
คุณท๊อปเนี่ยกล้าหาญชาญชัยมากที่สุดก็ตอนเลือกภรรยาเนี่ยกล้ามากเลยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากสังคมพอสมควร
ไปเจอภริยาคุณเก๋ได้ยังไงฮะ
นะครับ เจอกันที่ลอนดอนตอนนั้นผมเรียนปริญญาตรีปีสองอยู่ผมยังจำได้เลยอาหารมื้อแรกที่พาเขาไปเดทนี่ไปทาน เค เอฟ ซี กัน
ทำไมขี้เหนียวงั้นล่ะ
โอ้ยยังไม่พอเอ่อพอพาเขาไปเสร็จปุ๊บพอผมซื้อของผมเสร็จผมก็บอกเดี๋ยวพี่ท๊อปนั่งรออยู่ตรงนู้นนะเก๋ซื้อต่อก็แล้วกันชวนเขาไปงานวาเลนไทน์พอเขารับปากไปเขาบอกขอค่าตั๋ววาเลนไทน์ของด้วย
อ่าฮะ คุณเก๋นี่เขารสนิยมแปลกเนาะ
แปลกมาก
<laughs>
ไม่ใช่แปลกธรรมดาเออทนเราได้อยู่ตั้งนานมีเมียมาได้ก็เก่งแล้วเนี่ย
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นลูกท่านบรรหาร
ตอนแรกไม่รู้พอตอนแรกที่ทางบ้านของคุณเก๋รู้นี่ก็ก็กลัวพอรู้ว่าเป็นลูกนักการเมืองใหญ่ก็กลัวก็ไม่อยากให้เจอกันอะไรก็แต่ไปไปมาๆก็ไม่รู้สิผ่านไปสามสิบกว่าปีก็เนี่ยแหละ
แต่ว่าตอนแต่งงานพ่อก็ไม่ happy
ก็ไม่ค่อย happy เพราะว่าอยากให้รอก่อน
ก่อนที่จะไม่ happy ปุ๊กถามหน่อยตอนนั้นคุณท๊อปไปกินดีงูอะไรมาถึงกล้าขัดขืนใจท่านบรรหารศิลปะอาชา
เป็นเด็กดีมาโดยตลอด
ไม่เคยกล้าหือ บอกยังไงก็อย่างนั้นก็วางกรอบไว้ว่าเป็นนักการเมืองก็ไม่เคยแม้แต่จะความคิดยังไม่กล้าออกนอกกรอบเลยอย่าว่าพฤติกรรมแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะเป็นคำถามที่ดีเหมือนกันคุณปุ๊กไม่เคยถามตัวเองเหมือนกันรู้แต่ว่าก็ก็ฉันจะแต่งงานก็จะมีเมียละเออ
รักมาก
เออก็คบกันมาตั้งแปดปีคือก็รู้ใจกันคบหาดูใจกันมาก็นานพอสมควรแล้วล่ะแล้วถ้าไม่แต่งตอนนี้ก็คงได้เลิกกันแล้วก็แยกย้ายกันไปพ่อกันพ่อกันพ่อลูก
อ๋อ
<laughs> คู่นี้
โอ้ไม่เคยดื้อนะฮะบทจะดื้อทีหนึ่งก็เลย
ดังทั่วเมืองเลยจำได้เลยลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยแล้วเผอิญตอนนั้นมันมีมติชนสุดสัปดาห์เขียนว่าสะใภ้ไร้ศักดินาพอดี น่าแล้วโอ้เลยดัง
โอ้ เลย
เลยดังกันใหญ่ฉะนั้นตอนที่แต่งงานเนี่ยก็เรียกว่าได้ผ่านช่วงเวลาอะไรที่หล่อหลอมทำให้เราเป็นเราในวันนี้ด้วยนะครับก็ผ่านอะไรหลายอย่างซึ่งทำให้ทั้งผมทั้งคุณเก๋เนี่ยนะครับฝ่าฟันอะไรกันมาด้วยกันมาจนถึงวันนี้เนี่ยถ้านับตั้งแต่วันที่เป็นแฟนนะมาจนถึงวันนี้ตอนนั้นผมยี่สิบนี่นี่สามสิบสองปีแล้ว